Yaris Sport Premium ตัวท็อป ไมล์สามหมื่นโลหนึ่ง TOYOTA Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบ ขายให้ในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือน เจ็ดพันแปดร้อย บวกลบขึ้นกับเครดิตลูกค้า รายได้เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ภาระเยอะ add ไลน์มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมานะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ แวต ให้ทุกคันในร้านนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีนะครับ แล้วก็ warranty สองปีนะครับ warranty ให้ สอง ปีหลังการขายนะครับ สอง ปีซ่อมฟรี สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับสอง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ชิ้นส่วนนะครับสองซ่อมฟรี สอง ปีนะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ รายการ warranty นะครับ ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็ม มี call center โทรให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสมุด warranty ส่งไปให้ที่บ้าน ถ้าชอบไม่ชอบแบบนี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วย ใครอยากขายรถ อยาก turn รถ รับหมดนะครับ กับตัวนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบ ไฟหน้า Full แอล อี ดี ตัดหมอก แอล อี ดี เป็นขาวตัดดำนะครับ ล้อแม็ก two-tone โครเมียมรมดำ สวยจัดเลย ไฟเลี้ยวด้านข้าง อือหือนี่ดู part ชุดแต่งนะ พี่ดู part ชุดแต่งนะโหสวยจัด กุญแจ keyless นะฮะกุญแจ keyless นะตะเข็บข้างเดิมครับผมนะครับแผ่นเพจแท้นะ September ปีสองศูนย์นะครับ September ปีสองศูนย์ครับนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังดำด้ายฟ้านะเบาะหนังดำด้ายฟ้า นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมดนะครับภายในวางคาร์ซีทได้สองที่นะครับเบาะหนังดำด้ายฟ้าเหมือนกัน สวยเดิมๆเลยไมล์น้อยด้วยนะครับล้อแม็กแจ่มเลยนะครับและนี่เป็นตัวท็อปนะครับ เราก็จะมีตัวนี้ให้มีกล้องถอยให้ของโรงงานนะกล้องถอยเอาข้างผมไม่ได้ติดมาให้พี่นะ แล้วก็กล้องบันทึกหลังนะกล้องบันทึกหลังเนี่ยครับรถเดิมน็อตแม่หยับซ้ายฝาเลยนะรถสวยรถดีบอกต่อนะครับช่องเก็บของสัมภาระก็กว้างมากนี่ครับดูซื้อไปใช้พี่นี่ดูแม็กสวยนะครับมันรถมันไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะไมล์มันน้อยนะครับสามหมื่นกว่าถ้าไม่ดีคือร้านเราไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะเราคัดรถมานะนะเราคัดรถมานี่ครับพี่ นี่ดู ไมล์สามหมื่นเก้าพันกิโลเมตรหน้าจอ Toyota นะครับเห็นไหม Android กล้องถอยนะครับก็สามารถเล่นอ่า Apple CarPlay อ่า Android Auto แล้วมีกล้องถอยมีระบบค่อยครบหมดสำหรับวิทยุรุ่นแบบใหม่นะเขามีให้ครบหมดแล้ว สี่หกเก้าพี่ไม่แพงผ่อน แปดพันห้าร้อย ผ่อนไหวไหมไอ้ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย ถ้าผ่อนไหวเอาได้เลยนะครับน็อตหน้าขวาเดิมซ้ายเดิมไร้ห้องเครื่องชัดๆถ้าเกิดผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย ไม่ไหวเอ้ยบอกพี่เสืออยากผ่อนยาริสเจ็ดไม่ถึง เจ็ดพัน มีไหมมีนะครับมีเยอะแยะเลยมีเป็นร้อยคันอยากได้คันไหนทักมาได้เลยนะครับซ่อมฟรีสองปีกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่หนึ่งร้อยแปดสิบรายการสนใจจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดส่งหัวใจให้ผมด้วยอยากจะ turn รถ turn ได้อยากจะขายรถเปล่าๆมาขายได้ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับไป test ได้รถกัน นะครับ นะครับก็พวงมาลัยก็สามารถปรับหน้าจอซ้ายขวาได้นะครับก็ตัวนี้สามารถเล่นวิทยุได้ตัวนี้สามารถเล่นหน้าจอได้แล้วก็มีตัวนี้ นี่ครับกล้องบันทึกหน้านะครับภาษาก็ปรับได้นี่ครับวิทยุบลูทูธ ยู เอส บี iPod โทรศัพท์ Smart Driver Android Auto Apple CarPlay ส่วนระบบแอร์ก็นะครับก็เรือนไมล์ดิจิตอลหมดแล้ว นะกล้องถอยใน test ให้ดูเลย อ่ะป่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ วันนี้เราจะพาเข้าทุกท่านเข้าเข้าสู่อุดมสุขซอยหกสิบนะครับอุ้ย แล้วเราจะพาไปทางทางทางอุดมสุขซอยหกสิบนะครับ นะครับใครที่มาร้านผมก็มาได้ร้านผมเข้าได้หลายทางนะบางนาตราดยี่สิบสามศรีนครินทร์ห้าสิบหกอุดมสุขซอยหกสิบแต่ถ้าเกิดผมแนะนำผมอ๋อถ้าเกิดใครมามาทางนี้เร็วสุดเดี๋ยวผมพาไปดีฟ่า พาไปทางนี้ดีฟ่าถ้ามาจากสวนหลวงก็วิ่งตรงไปอย่าไปอย่าไปเข้าอุดมสุขเลยตอนนี้อุดมสุขมันทำถนนอะรถมันก็ติดติดหน่อยเนี่ยถ้าผมแนะนำนะพี่วิ่งถนนใหญ่ลอง test ได้ให้ดูเลย นะครับดู อืม เนี่ยผม test ได้ให้อย่างนี้สบายใจอุปกรณ์แอร์เย็นเพลงเพราะโอ้โหเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเย็นไปหน่อย สกีบสอง เย็นไปหน่อยอยู่ไม่ไหว <laughs> เย็นไปพี่ เป็นบางทีเย็นไปเราก็เราก็ไม่ไหวเย็นไป นี่ครับ ไม่มีปัญหา ขับดีฮะขับยาริสนี่เป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งนะ นะครับแล้วก็สวยอีโก้คาร์แล้วก็ทันสมัยจอดง่ายประหยัดน้ำมันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ คนก็นิยมใช้กันเยอะทั้งผู้ชายและผู้หญิงตัวเนี้ยได้ทั้งครอบครัวบางทีก็ซื้อให้แม่จ่ายตลาดบ้างบางทีคุณพ่อก็ซื้อให้คุณแม่จ่ายตลาดบางทีคุณพ่อก็ซื้อให้ลูกใช้แล้วก็คุณแม่ใช้ด้วยคันเดียวกันก็บางคนก็เป็นรถสำรองเอาไว้ใช้เล็กๆน่ารักสักคันหนึ่งนะครับจอดรถกระทัดรัดวิ่งวิ่งได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็ไม่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย นี่ครับพี่ แต่ว่าเวลาทำความเร็วเขาก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าเขาทำความเร็วไม่ได้นะ นี่ ใครบอกว่าทำความเร็วไม่ได้ผมเถียงตายเลย นี่ครับถ้าวิ่งมาทางอุดมสุขนะครับเอ้ยถ้าวิ่งมาทางสวนเอ่อสวนหลวงรเก้าเลี้ยวซ้ายมาถ้าวิ่งมาจากทางเอ่อ อะไรนะ ซีคอนก็ตรงมาตรงข้ามแยกมาแล้วมากลับรถใต้สะพานตรงนี้ผมว่าเร็วกว่า กลับรถใต้สะพานผมว่าเร็วกว่ารถไม่ค่อยติดนะครับ แต่ก่อนยังไม่มีทางกลับใต้สะพานถูกป่ะ ยังไม่มีนี่เพิ่งมีโอ้โหพี่ เร็วคนไม่ค่อยรู้ด้วยผมก็เพิ่งมารู้ โอ้โหเร็วจัดเลย นะครับเนี่ยกลับรถปุ๊บแล้วเดี๋ยวเจอวัดศรีเอี่ยมแล้วก็ตรงไปหน่อยก็ถึงร้านผมแหละ นี่ครับ เนี่ยป้าย ลองให้รู้นะนี่ลองถนนใหญ่เลย ใช่ปะล่ะ นี่ลองให้รู้ นี่ครับหรืออย่าไปลงสะพานละเอ้ยอย่าไปมุดอุโมงค์นะมุดอุโมงค์มันข้ามไปซีคอนนะพี่ต้องวิ่งวิ่งทางซ้ายไว้นะ มุดอุโมงค์มันลงซีคอนไม่เจอกันนะ นะครับ นี่แล้วเราก็ไฟต่อแตะเลี้ยวซ้ายได้แล้วนี่ครับห้าสิบหกเนี่ยพี่ดูสังเกตไอเนี่ยเขาเรียกว่านะ บี ที เอส เนี่ยแล้วมันจะมีสะพานลอยจาก บี ที เอส อะ แสดงว่านี่ก็ต้องชิดซ้ายและใกล้ถึงแล้วนี่ห้าสิบแปดปุ๊บห้าสิบหก ป้ายมันโดนเสาไฟบังเหรอ น่าจะเอาป้ายออกมาหน่อยนะกทมฝากไว้ให้คิดเฮ้ย นี่ครับแล้วก็เลี้ยวขวานะตรงมาเรื่อยๆมองฝั่งขวาปุ๊บก็ถึงร้านผมเลย นะครับมองฝั่งขวาไว้ถึงร้านผมเลยครับ อืมครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ก็ขายไม่แพง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตซ่อมให้ฟรี สอง ปี กล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไรอีก สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการทั่วประเทศไทย ถ้ารับประกันชิ้นส่วนนะ รับประกัน สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะ ชิ้นส่วนนะครับ มา มาเอาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือทักแชทข้อความมาได้นะครับ อย่าเพิ่งไปซื้อรถมือสองกับใคร ถ้ายังไม่ได้ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถ ไว้ใจพี่เสือครับ